สวัสดีครับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์วันนี้เราจัดข้าวมันไก่นี่มีน้ำซุปด้วยนะมีทีเด็ดนะครับแต่มีทีเด็ดมากกว่านั้นอีกนี่น้ำจิ้มข้าวมันไก่สูตรคีโตเหมาะสำหรับคนรักษาสุขภาพครับไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลไม่ใส่ผงชูรสนี่ ปึ๊บ โอ้โหดูดิ <laughs> สูตรคีโตครับผม อ่า ให้ชมให้ชมดูสี นี่เป็นไงครับ น่ากินน่ากิน อ่า วันนี้จัดข้าวมันไก่กันเรา ทั้งไก่ต้มไก่ทอด อร่อยมาก สุดๆครับ เป็นไงเทสเสียงได้ยินไหมครับ อืม ผมจะรีวิว ให้ฟัง ว่าถ้ากินกับไก่แล้วมันจะเป็นยังไง อืมมันนัวมากออกเค็มนิดๆนี่แหละ ไม่เปลืองดิเพราะว่าถ้ามันจืดมันจะเปลืองน้ำจิ้มนะครับ เพราะว่าปกติเราไปกินข้าวมันไก่เราก็ต้องใส่น้ำจิ้มเยอะๆใช่ไหมเพื่อให้มันถึงแบบ ให้มันเข้าถึงรสชาติอะ แต่อันนี้ใส่นิดเดียวได้เลย เข้าถึงรสชาติเลย วันนี้ไม่เน้นข้าวนะครับเน้นไก่ อื้อหือหนึ่งเอื้อก คำแรก เกือบครึ่งช้อนเค็ม อืม อืม อร่อยอะ มีคนบอกว่าไมค์ไม่ค่อยดังนะครับ เขาบอกผมพูดเบา ผมก็พูดปกติเลยของผมแบบนี้เลยนะ มีใครแนะนำ อ่า พอจะแนะนำไมค์ที่มันดังๆให้หน่อยได้ไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดดังกว่านี้มันจะเป็นการรบกวนนะครับข้างบ้าน เพราะว่าห้องเราอยู่ติดๆกันเลยใช้ผนังอันเดียวกัน เปลี่ยนนะ เราให้พูดดังขึ้นกับเปลี่ยนไมค์อ่ะ เปลี่ยนไมค์ง่ายกว่าไหมนะ อันนี้ดีอ่ะไม่เปลืองข้าวเอ้ยไม่เปลืองน้ำจิ้มดิ เข้มข้นดิ ปกตินี้เราต้องกินเยอะๆ เพราะน้ำจิ้มมันไม่ค่อยข้น ว่าจะเอาน้ำซุปให้หมดนะ นี่ น้ำจิ้มข้าวมันไก่สูตรคีโตครับ ไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่น้ำตาล ไม่มีผงชูรสนี่ น้ำจิ้มข้าวมันไก่นี่ ใครสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ดูความเข้มข้น ใส่นิดเดียวอะ ปกติเราต้องใส่เยอะใช่ไหมล่ะ